ข้อมูลระบบขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อน มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า กำลังสูงสุด ประมาณ 150 กิโลวัตต์ ประมาณ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ขีดขีดขีด ตัวเลือกแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาด 49.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง เทคโนโลยี LFP Blade Battery แบตเตอรี่ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่นสูงกว่า ระยะทางขับขี่ที่ประกาศ สูงสุดประมาณ 420 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับรุ่นแบตเตอรี่ 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 7.3 วินาที มิติรถ ยาว 4,455 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร ความจุสัมภาระ 555 ลิตร เมื่อเบาะหลังตั้งขึ้น และ 1,338 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง การชาร์จ รองรับชาร์จเร็ว DC สูงสุดประมาณ 88 กิโลวัตต์ และชาร์จ AC สูงสุดประมาณ 11 กิโลวัตต์ แล้วแต่ตลาด เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ซึ่งเป็นเคมี LFP ลิเธียมเหล็กฟอสเฟต มีจุดเด่นด้านความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ขีดขีดขีด ฟีเจอร์และอุปกรณ์ภายในรถ แพลตฟอร์ม พัฒนาบน e-platform 3.0 สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ภายนอก ไฟหน้า LED ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ล้ออัลลอย 18 นิ้ว กระจกมองข้างพับปรับและทำความร้อนอัตโนมัติ ในบางรุ่นย่อย ภายใน หน้าจอสัมผัสขนาด 12.8 นิ้วที่หมุนได้ รุ่นสูง 15.6 นิ้ว ระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่ Blind Spot Detection Electronic Stability Program Hill Descent Control และอื่น ๆ ความสะดวกสบาย เบาะหนังสังเคราะห์ Vegan Leather และไฟ ambient light หลายโซน ในรุ่นสูง ขีดขีดขีด สถานะในตลาด BYD Atto 3 จำหน่ายในหลายภูมิภาคทั่วโลก ยุโรปเอเชียออสเตรเลียและอื่น ๆ ราคาจะแตกต่างกันตามประเทศขนาดแบตเตอรี่และอุปกรณ์เสริม เช่นในออสเตรเลียรุ่นปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ AUD 39,990 ดอลลาร์ ประมาณ 26,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ยังไม่รวมภาษีและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ สำหรับตลาดปากีสถานมีรายงานว่า BYD Atto 3 ถูกนำเข้ามาจำหน่ายโดยเมกะมอเตอร์และเริ่มส่งมอบประมาณเดือนมีนาคม 2025 ขีดขีดขีด ข้อดีและข้อเสีย ข้อดี คุ้มค่ากับราคามากเมื่อเทียบกับ SUV ไฟฟ้ารุ่นอื่น ๆ ในระดับเดียวกัน ห้องโดยสารกว้างขวางและมีฟังก์ชันครบครันสำหรับการใช้งานจริง Blade Battery ปลอดภัยสูงและทนความร้อนได้ดี การออกแบบภายในโดดเด่นพร้อมหน้าจอหมุนได้และไฟ ambient เพิ่มความพรีเมียม ข้อจำกัด ความเร็วการชาร์จ DC ยังไม่เทียบเท่ารถที่ใช้ระบบไฟ 800V บางรุ่น ระยะทางขับขี่จริงอาจต่ำกว่าค่าที่ประกาศ โดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนหรือขับเร็ว รุ่นเริ่มต้นอาจไม่มีอุปกรณ์พรีเมียม เช่นซันรูฟหรือประตูท้ายไฟฟ้า ระบบช่วยขับบางส่วนถูก Euro NCAP จัดให้อยู่ในระดับ ไม่แนะนำ เฉพาะบางภูมิภาคและอาจมีการอัปเดตในอนาคต ขีดขีดขีด ความเหมาะสมกับการใช้งานในปากีสถาน พื้นที่ใกล้เคียง โครงสร้างพื้นฐานการชาร์จ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีจุดชาร์จ EV สาธารณะหรือบ้านที่รองรับแรงดันสูง บริการหลังการขายและอะไหล่ ควรเลือกผู้จัดจำหน่ายที่มีการรับประกันและบริการในประเทศ การรับประกันแบตเตอรี่ บางตลาด BYD ให้การรับประกัน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร มูลค่าขายต่อ แบรนด์ใหม่อาจมีผลต่อราคาขายต่อเมื่อเทียบกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงกว่า ภูมิอากาศร้อน อุณหภูมิสูงอาจมีผลต่อระยะทางขับขี่และอายุแบตเตอรี่ ควรตรวจสอบข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงในสภาพแวดล้อมใกล้เคียง ภาษีและแรงจูงใจ ตรวจสอบนโยบาย EV ของรัฐบาลปากีสถาน เช่นภาษีนำเข้าหรือส่วนลดจดทะเบียนเพราะมีผลต่อราคารถอย่างมาก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการผมสามารถค้นหาข้อมูลเฉพาะของ BYD Atto 3 รุ่นที่จำหน่ายในปากีสถาน เช่นราคาสเปค ขนาดแบตเตอรี่ และการรับประกันให้แบบอัปเดตล่าสุดได้ไหมครับ